สวัสดีครับบ่าวเอคนขี้โม้กับเจี๊ยบน้อยครับมื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดคือเก่านะครับพี่น้องตั้งแต่มาเขาป่ากะพ้อเลยเนาะครับหมู่เห็ดปวกตาบน้อยครับพี่น้องไปเฮาไปเบิ่งนำกันครับว่าเจี๊ยบน้อยกับบ่าวเอคนขี้โม้สิมานบ่มานครับว่าสิได้เห็ดหยังแหน่ไปครับพี่น้องลุย
อืม
แต่เป็นหมู่บ่ใหญ่เนาะ
กันเลย
แม่นค่ะ มื้อละ3-4ดอกก็
กำลังพอดี
แม่นค่ะ
กำลังพอดีเก็บ ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แต่ก็ยังดี
ค่ะ อีกหน่อย
จิกหน่อย ตาบหน่อย
เออ ตากหน่อย
ไปพี่น้องหมานอยู่มื้อนี้ครับเป็นตาหมานอยู่ไปครับ เห็ดตะไคร้หอม นะครับ เห็ดปวกครับ
บ่ได้ซ้ำ
ปาดกระโดด
โอ้ ขาเขายาวจังวะ อ่ะค่ะ
บ่หลายครับบ่หลายแต่ก็พอได้เก็บอยู่ครับ
บ่หลายบ่หลายแต่ก็พอได้เก็บค่ะ
<laughs> อีกหมู่นึงน้อยๆครับ นะครับ
เดี๋ยว เอาเห็ดฝาแฝด
เห็ดฝาแฝด
นี่ไงคูณเดียวแต่มันแยกกัน
<laughs>
ดอกนี้
งามงาม ครับ ออกอยู่ข้างสาพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอกแล้วอีกดอกหนึ่ง สามดอกโอ้ยหักซ้ำ เอาได้อยู่ครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ครับอีกดอกหนึ่ง ตะไคร้หอม
จนลม
<laughs> ดอกใหญ่มาก
จุ่มนี่นะ
ใหญ่มากใหญ่มากสวยมากสวยมาก ครับเห็ดหาดอีกสองดอกพี่น้อง เห็ดหาดเห็ดแสบ ครับ ครับ
โอ้ยหักกำโอ้ย
โอ้ย
เอาได้บ่เนาะ
<laughs> ก็แห้งๆก็แห้งๆไปครับ พี่น้อง และสองดอก หนึ่งดอก ครับดอกหนึ่งครับพี่น้อง พอได้เก็บเนาะครับ มันไม่เห็ดดินบ่นี่
บ่แม่นเห็ด
ก็จังเห็ดขาวดินแท้
ไข่จ้ะโอ้ ฝนตกใส่ค่ะ
ฝนตกใส่เมื่อคืนนี่ครับ
เกือบบ่ได้
เห็ดปวกตาบครับดอกนึง เห็ดฝนตกใส่ เห็ดตะไคร้หอมอีกหนึ่งดอกครับ อึ๊บ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปปาดเชื้อไว้ที่หลังนะครับเนาะ ตะไคร้หอม เห็ดปวกตราบ <laughs>
โอ้ย บ่ได้ขา
เอา ส่ำนี้ก็ดีครับ เอาครับพี่น้อง
ค่ะ ผลงานวันนี้ก็สิมีเห็ดตะไคร้ค่ะ แล้วก็เห็ดปวกนิดๆหน่อยๆ ได้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง สวยแล้ว ไปค่ะ กลับบ้าน ฝากติดตามบ่าวเอคนขี้โม้กับเจี๊ยบน้อยนำแน่นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ